โอ้ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้โหพี่นิวครับนั่นมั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 นโอ้โหได้มีการทดลองจากคนให้กลายเป็นซอมบี้ดูสิเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยน่ากลัวจังเลยอะตอนนี้เรามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ซอมบี้ชายหาดนะคะทุกคน นี่มันจะมีซอมบี้ที่อยู่ชายหาดจริงๆเหรอคะเนี่ยไม่ลองไม่รู้นะครับพี่นิวผมว่านะถ้าเกิดเรามาเที่ยวชายหาดแห่งนี้เราเนี่ยอาจจะเจอซอมบี้ก็ได้นะครับ เฮ้ยเหมียวชาร์กอย่าพูดแบบนี้สิพี่นิวไม่ชอบเลยอะฮ่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาซอมบี้วันนี้นะเราจะมาเที่ยวชายหาดอย่างสนุกสนานกันเฮ้ย โอ้เย่ชายหาดแห่งนี้มีร้านไอศครีมด้วยโอ้ยเจ๋งมากๆเลยโอ้ยไอศครีมเต็มไปหมดเลยอ่ะสุดยอดมากๆวู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้เฮ้ยเดี๋ยวนะข้างหน้าของเรานั้นมันอะไรกันเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้เดี๋ยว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 ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้อ้ายตายแล้วเฮ้ยนี่ชายหาดแห่งนี้มีซอมบี้จริงเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้หุยมีซอมบี้จริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชมโอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเหมือนเราเราโดนอะไรกัดเฮ้ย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 เออเออโอ้ยไม่ทันตั้งตัวเลยเออโอ้โห อย่าบอกนะคะเนี่ยว่าที่นี่มันมีซอมบี้จริงๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับนิวอีกแล้วนะคะวันนี้นิวก็มาอยู่ในเกม Roblox นะคะกลับมาพบกันแล้ววันนี้นิวนะคะจะมาตะลุยในดินแดนซอมบี้นั่นเองนะคะแต่ว่าเป็นดินแดนซอมบี้ที่โอ้โหขอบอกเลยนะคะว่าเป็นสถานที่ที่คิดว่าจะไม่มีซอมบี้นะคะแต่ก็มาเจอจนได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเลือกกันเลยนะคะอุ้ยวันนี้นะคะนิวกับนีวานะคะก็จะมาเล่นเกมกันเอ้านีวานายไปไหนอ่ะอ๋อฉันก็ไปเลือกเกมมาสินี่นิวเธอจะเลือกเกมอะไรอ่ะก็ไปที่อันนี้ดีกว่านะอันนี้น่าจะสนุกกว่านะนีวาโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยมาเลยค่ะเรามาเล่นแบบนี้กันเลยนะคะชื่อว่าแบบว่ากูรี่กูเบอร์นั่นเองนะคะเป็นร้านไอศครีมเมื่อกี้นั่นเองนะโอเคค่ะไปกันเลยช่วยเอฟอึบนี่ค่ะที่ที่นิวตายอยู่เมื่อกี้นี้นะคะตอนนี้เราจะมาจัดการซอมบี้กันโอ้โหมากันเต็มเลยมากันเต็มเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วกระสุนหมด reload reload เอ้ยเอ้ยโอ้โห วู้วู้ วู้ วู้โอ้ย กระสุนหมด reload reload โอ้โห reload ไม่ทันเลยนะคะเฮ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะขนาดนี้ oh my god ตายแล้วซอมบี้มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะเนี่ยอุ้ยเดินมาเป็นขบวนเลยอะ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่ามาใกล้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยนี่มันซอมบี้อะไรเนี่ยทำไมหน้าเป็นแบบนั้นโอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุมอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว เฮ้ยนี่นี่นายนีวาหายไปไหนเนี่ยเฮ้ย นายนีวาหายไปแล้วนะคะว้าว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 โอ้ my god โอ้โหซอมบี้เยอะมากเลยนะคะนี่แบบนี้โอ้โห โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ก็โอ้โหโอ้โหไม่ไหวแล้วต้านทานไม่ไหวแล้วโอ้ยนี่มันซอมบี้อะไรเนี่ย <laughs> น่ากลัวมากๆซอมบี้ใหญ่โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ อุ้ยมีตรงนี้ตัวเอ้ยกระโดดขึ้นไปเอ้ยโอ้โหตายแล้วตอนนี้พลังชีวิตนิวนะคะเหลือน้อยมากๆนี่ว่านายมานี่เร็วเฮ้ยนิวรอฉันด้วยโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหนี่ว่านายคอยเอาดาบฟันเลยนะโอ้ตายแล้วซอมบี้ซอมบี้แบบว่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 เชี่ยอ่ะโอ้โหกระสุนหมดอยู่เรื่อยเลยนะคะเนี่ยนิวใช้ดาบไม่ค่อยคล่องด้วยนะคะโอ้โห เออโอ้โห แตกเป็นเสียงๆเลย นี่อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหซอมบี้ผลไม้ก็มานะคะนั่น <laughs> ดูสิมันคือซอมบี้ผลไม้ วายโอเคตายโอ้โห โอ้ นี่ว่าช่วยด้วยนี่นิวฉันช่วยเธอแล้วโอ้โหโอ้ยมาแล้วนี่มันซอมบี้อะไรเนี่ยซอมบี้คอหักโอ้โห เต็มไปหมดเลยเนี่ยเราจะจัดการมันยังไงแล้วเนี่ยเอ้ย เออโอ้โห ตอนนี้นิวได้ประมาณหนึ่งร้อย point แล้วนะคะถ้าเกิดเรายิ่งฆ่านะคะโอ้โหตายแล้วซอมบี้มาเพียบเลยทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยอุ้ยว้าย มาข้างหลังก็ไม่บอกว้าย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห เฮ้ยนี่มันซอมบี้อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ใส่อะไรเนี่ย โอ้แตกกระจุยเลยอ่ะโอ้โหอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้ตอนนี้นิวฆ่าไปยี่สิบห้าตัวแล้วนะคะอุ้ยอุ้ยมีคนมีซอมบี้ด้วยอุ้ยซอมบี้น้ำลายเยิ้มอุ้ยน่ากลัวมากโอ้โหโอ้โหตายแล้วตอนนี้มองอะไรไม่ชัดเลยเออซอมบี้อะไรเนี่ยซอมบี้หัวจราจร <laughs> เฮ้ยแต่ละตัวหน้าตาแปลกประหลาดทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยเอ้ยโอ้โหจัดการโอ้โหนี่มันแบบว่าดงซอมบี้เลยนะคะเต็มไปหมดเลยอ่ะเอ้ย โอ้ยทำไมไปออรวมกันตรงนั้นน่ะ อุ้ยนี่ว่าเอานี่ว่าแตกเป็นเสียงๆแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ my god โอ้ my god เอ้ยอ่า โอ้โหเดี๋ยวนะนั่นมันซอมบี้อะไรนั่นน่ะโอ้ ซอมบี้ตัวอ่อนนะคะโอ้โหโอ้ยโอ้ยตายแล้วอ่ะเออโหหัวหลุดเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะมาสู้กับซอมบี้ในเมืองกันดูดีกว่านะคะตอนนี้เราอยู่ในเมืองนะเมืองอะไรก็ไม่รู้นะคะมีแต่ตึกโหตึกเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยอุ้ยนั่นไงซอมบี้อยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะโอ้โหจัดไปเลยลงไปจู้ ไหนล่ะซอมบี้อุ้ยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอุ้ยนี่มันหัวซอมบี้หลุดลงมาค่ะอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ทันตั้งตัวเลยว่าแต่นายนีวาหายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้โหซอมบี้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 เต็มไปหมดเลยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีโอ้ยตายตายแล้ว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 โอ้โหมาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมมาอีกแล้วนี่มันซอมบี้อะไรอ่ะสวัสดีฉันคือซอมบี้ด็อกเตอร์โอ้โหเสียงแบ๊วมากโอ้ยตายแล้วซอมบี้ชีสก็มีนะคะนั่นน่ะซอมบี้เนยชีสเนยดูสิมีเนยอยู่บนหัวมันด้วยอ่ะโอ้โหซอมบี้ที่นี่แบบว่า อะไรเนี่ยช่าง create จริงๆนะคะโอ้โห ซอมบี้เห็นเราแล้วซอมบี้เห็นเราแล้วโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยมันมาไวมากเลยโอ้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 ยตายแล้วนายนายโดนกัดแล้วฉันช่วยเฮ้ยขอบคุณที่ช่วยฉันว่าเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้ยอุ้ยชักกระเดวชักกระเดวเลยอ่าแกฆ่าฉันเหรออุ้ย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 นั่นมันแมงกะพรุนยักษ์อะโอ้น่ากลัวมากๆเลยอ่ะอุ้ยนี่วะนายนี่เหรอนี่นิวเมื่อกี้ฉันตายมานะฉันเพิ่งไปเกิดใหม่อ่ะโอ้ยเธอเป็นไงบ้างฉันโอเคฉันโอเคมาช่วยกันปราบเจ้าซอมบี้กันดีกว่ามาเลยมาเลยอุ้ยอุ้ยตายแล้วนี่วะระวังนะเฮ้ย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 ทำไมซอมบี้มันตัวอ่อนขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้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 อุ้ยกระสุนหมดอ่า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 เฮ้ยน่ากลัวโอ้ยโอ้ยกระสุนหมดโอ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่วานี่นายใช้หนังกระติกเหรอเนี่ยโอ้โหหนังกระติกแรงจะตายเธอไม่รู้อะไรนิวโอ้โหตายแล้วโอ้ยโอ้ยนี่วาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอเคตายเลยชักกระเดวชักกระเดวเลยอุ้ยมาอีกแล้วว้ายเฮ้ยเธอมันเข้าชาร์จไวยังเลยอ่ะเฮ้ยนี่วานายยิงสิฉันกำลังยิงอยู่โอ้ยตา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 ยโอ้ทำไมไม่ตายอ่ะมันตายแล้วนิวอ๋อทำไมไม่ล้มอ่ะมันยืนตายต่างหากเรามามานี่มานี่เอาละค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็นปืนนะคะปืนสลามนะคะอุ้ยอุ้ยตายแล้วซอมบี้มาเฮ้ยเดี๋ยวนะรีบเปลี่ยนก่อนรีบเปลี่ยนก่อนโอเคค่ะเราจะมาเปลี่ยนเป็นเฮ้ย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 ตายปะเนี่ยโอ้ยตามมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งนี่ค่ะเดี๋ยวนี้ขอเปลี่ยนเป็นปืนสลามก่อนนะคะโอ้โหนั่นคือปืนสลามรู้มันแรงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหโอ้โหปืนสลามก็แรงเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้โหโอ้โห ตายเลยเออ โอ้พี่นิวครับ นี่ปืนสลามนะครับเราอุตส่าห์เปลี่ยนเป็นปืนสลามนะครับตายซะงั้นเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเลือกด่านใหม่กันดูนะคะเอาด่านไหนดีแล้วเนี่ยอ่ะเอาด่านนี้แล้วกันนะคะไปดูกันเลยช่วงแรกโอ้ยมาแล้วเอ๊ะนี่มันคืออะไรเฮ้ยนี่มันเป็นห้องครัวนะคะเนี่ยเป็นร้านอาหารอุ้ยมาเกิดที่ร้านอาหารนั่นเองโอ้โหดูดิประตูพังหมดเลยอะสงสัยซอมบี้มันพังประตูนะครับอุ้ยดูสิอุ้ยมาแล้วตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้วอึ๊บโอ้โหนี่มันซอมบี้อะไรนั่นน่ะอึ๊บเฮ้ยมันไม่ตายดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห แกจะฆ่าฉันเหรออึ๊บช่วยกันยิงอ่านี่ไงนิวตายแล้วโอ้โหตายเกลี้ยงแง่แก่เลยโอ้โหเดินมาเต็มเลยนะคะตอนนี้โอ้โหเฮ้ยกระสุนหมดเร็วนิวเลยช่วยยิงแล้วกระสุนเราหมดตอนนี้โอ้ยมีแค่ห้าลูกเองนะคะปืนสลามกระสุนน้อยมากนะคะต้อง reload ใหม่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าความแรงนี่แรงจริงๆเฮ้ยระวังนี่วะระวังเฮ้ยเธอระวังระวังด้วยนิวเฮ้ยมันมาแล้วมันซอมบี้อะไรวะนั่นซอมบี้ล่มโอ้โหโอ้โหมากันเต็มเลยนะคะตรงนี้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้ยนิวระวังนิวต้องเปลี่ยนเป็นปืนเดิมแล้วนะคะรู้สึกว่าจะยิงมันกว่านะคะเนี่ยโอ้ยนี่ช่วยกันยิงเลยโอ้โหตายตายซะตายซะให้หมดเอ้ยอ่าโอ้ยซอมบี้อะไรก็ไม่รู้นะน่าเกลียดน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยนี่มันซอมบี้โรบอกกันนะเออมีตัวอาเขียนด้วยนะคะโอ้โหนี่วานายไม่กลัวตายเหรอนั่นเอ้ยนี่วานี่วาเอ้ยอ่าตายซะนี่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 เอ้ย นิวเธอไม่เป็นอะไรนะฉันไม่เป็นอะไรหรอกนายล่ะโอ้ข้างหลังไม่แล้วนี่วะจัดการมันเลยโอ้ มากันเพียบเลยอ่ะนี่วะนายหลบสิเอ้ยอ่า โอ้โหยิงรัวเลยทีเดียวนะเนี่ยโอ้ข้างหลังข้างหลังก็มามันซอมบี้อะไรนะเนี่ยโอ้โหดูดิซอมบี้นักเลงนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยอ่ะอ้า เออโอ้โหยิงมันมากๆเลยนะคะนั่นอุ้ยตรงนั้นมีร้านไอศครีมด้วยนะนั่นอุ้ยน่าไปน่าไปมากเลยเฮ้ยนิวจะไปไหนอะเราว่าเราจะไปซื้อไอศครีมอะโอ้โหอารมณ์นี้ยังจะกินไอติมอยู่เหรอเนี่ยไปเถอะหน้านี่ว้ามาแล้วมาแล้วอุ้ยตรงนั้นมีชายหาดด้วยนะน่ะว้าวทะเลทะเล เฮ้ยนิวนี่เราหนีซอมบี้กันอยู่นะจะไปทะเลอะไรเล่าโอ้โหตรงนั้นสิคะซอมบี้เป็นฝูงเลยอย่ามาทางเราแล้วกันนะตามคนนายคนนั้นไปโอ้โหดูสิทะเลแสนงามพระอาทิตย์สดใสโอ้โหตายแล้วโอ้โหแต่ว่ามีซอมบี้ตรงนี้ยังมีซอมบี้เหรอเนี่ยโอ้โหดูสิว้ายตรงนี้ก็มีเฮ้ยนั่นมันซอมบี้อะไรนั่นน่ะสวัสดี ฉันคือซอมบี้ชายหาดแกมาทำอะไร นิวโอ้ยนี่วะนะมาขวางทำไมเราจะยิงเฮ้ย โอ้ยน่ากลัวมากเลยซอมบี้ตัวนี้โอ้ยโอ้ยดีขอบคุณมากนะที่ยิงให้ฉันอ้า น่ากลัวจังเลยนี่มันอะไรเนี่ยซอมบี้อะไรเนี่ยโอ้โหนี่มันซอมบี้ฮิปฮอปหรือเปล่าเนี่ยมาเป็นแก๊งเลยอะโอ้ยซอมบี้โลกมาอีกแล้วซอมบี้โลกโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกน้ำตกน้ำโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตกน้ำตกน้ำโอ้โหตายแล้วโอ้โหตายแล้วเป็นถึงเสียงเลยเฮ้ยเราหลบอยู่ในน้ำก็ได้นะเนี่ยในน้ำไม่มีซอมบี้เลยเฮ้ยใช่นี่วะอุ้ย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 แต่ฉันว่าเราขึ้นกันดีกว่านะฉันรู้สึกว่าน้ำมันลึกไปอะน่ากลัวโอ้ยโอ้ยตรงนั้นก็มีอีกแล้วมาเลยฉันไม่กลัวแกหรอกไอ้เจ้าซอมบี้เฮ้ยแกทำให้ชายหาดแห่งนี้ดูไม่น่าเที่ยวเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยตกน้ำอีกแล้วอู้บุ๋ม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 อู้ ตายซะไอ้ซอมบี้ตัวแอนเอือเออนี่เฮ้ยโอ้โหตายแล้วลอยมาเลยลอยมาเลยเฮ้ยโอ้โหซอมบี้ลอยได้ซอมบี้ห่อได้ว้ายนี่มันซอมบี้อะไรเนี่ยหน้าตาน่าเกลียดชะมัดเลยอ่ะเออโอ้โหเต็มไปหมดเลยโอ้ยหมดหรือยังเนี่ยโอ้โหมาอีกตัวนึงแล้วตายซะอุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดเออโอ้ โอ้โอ้โอเคตายแล้วนะคะอุ้ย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 ตรงนี้ยังมีอีกตัวหนึ่งเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ซอมบี้เต็มไปหมดเลยนี่วะใช่แล้วนิวเธอเป็นไงบ้างโอเคนะโอเคโอเค เฮ้ยเอ้าหายไปไหนแล้วนี่วะนี่วะฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เอาขึ้นมาสินี่วะอยู่บนนี้ปลอดภัยนะซอมบี้ฆ่าเราไม่ได้ โอ้โห เอ้าซะงั้นลงทะเลไปซะงั้นนายนี่มันหาเรื่องจริงเลย โอเคค่ะ วันนี้นะคะ นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้นิวก็ได้มาหนีซอมบี้นะคะโอ้ยเป็นซอมบี้ที่น่าเกลียดน่ากลัวมากๆเลยนะคะ ก็ได้มาหนีซอมบี้กับนีวานะคะโอ้ยตายแล้ว โอเคค่ะ วันนี้นิวขอตัวไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะติดตามเมืองป่วนรักของนีวาแล้วก็นิวด้วยนะคะ มีต่อในภาคสองนะคะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อเลย วันนี้นิวกับนีวาได้มาหนีซอมบี้นะคะ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่นิวด้วยนะคะ วันนี้พี่นิวขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไปต่อสู้กันต่อดีกว่านะนีวาซอมบี้เต็มเมืองไปหมดเลย เราต้องเป็นผู้พิทักษ์ อย่าลืมอย่าลืมถ้าเกิดชอบคลิปพี่นิวแล้วก็กดติดตามพี่นิวตรงนี้เลย และที่สำคัญชมคลิปใหม่ก่อนใคร กดกระดิ่งตรงนี้เลยนะคะ กดเลย